สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ มาอัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกันนะคะ สถานการณ์ของราสมุสฮอยลุนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีความเชื่อมโยงกับเอซีมิลานว่าสนใจในตัวฮอยลุนมากๆ แต่ดูเหมือนล่าสุดค่ะ น่าจะเบนเข็มไปแล้วนะคะสำหรับเอซีมิลานเพราะว่าเขาเนี่ยใกล้จะปิดดีลของวิกตอร์โบนิเฟสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยราสมุสฮอยลุนเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนะคะก็ไม่มีชื่อในการลงสนาม ก็มีการพูดคุยนะคะกับทางสโมสรที่แจ้งไปยังฮอยลุนแล้วว่ามันคือสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งฮอยลุนก็ต้องยอมรับความเสี่ยงความยากลำบากในการอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าจะไม่ได้มีชื่อเป็นตัวจริง ไม่ได้เป็นแบบเบอร์ 1 เบอร์ 2 ของทีมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่ดูเหมือนเอซีมิลานดีลมันจะเบนเข็มไปแล้วใช่ไหมคะ นาโปลียังเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความหวังนะคะในการที่จะคว้าตัวราสมุสฮอยลุนแต่ว่าการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ค่ะเขาก็บอกว่าตัวราสมุสฮอยลุนเองเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากย้ายทีม แต่ถ้าต้องย้ายเนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่เห็นความสำคัญในตัวเขา การันตีได้ว่าเขาจะสามารถลงสนามได้ ซึ่งถ้าย้ายไปก็ต้องพ่วงออปชั่นซื้อขาดเท่านั้น นาโปลีเองเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่ามีการเพิ่มความเข้มข้นในการติดต่อพูดคุยละ เพราะว่าตอนนี้ติดต่อเบื้องต้นกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าดีลนี้จะเป็นประโยชน์กับทางนาโปลีด้วย เพราะว่าทางอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยก็มองว่าตัวฮอยลุนนั้นอยู่ใน top list กองหน้าของนาโปลีเช่นเดียวกัน แล้วดีลที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนาโปลีเขาก็ มองไปในทิศทางเดียวกันนะคะที่ตัวฮอยลุนอยากจะได้ก็คือยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาด แล้วเขาก็หวังด้วยว่าตัวฮอยลุนนั้นจะตอบตกลง ซึ่งถ้าฮอยลุนตกลงนะคะฮอยลุนก็จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะแล้วก็ยังมีทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน่นะคะอดีตเพื่อนร่วมทีมนะคะแล้วก็มีโรเมลูลูกากูนี่ก็เป็นอดีตนักเตะแมนยูด้วยแต่ว่าลูกากูเจ็บอยู่นะคะลูกากูน่าจะพักประมาณ 3-4 เดือน แต่ว่าไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดใดๆ แต่อย่างไรก็ตามก็รอดูความคืบหน้าและกันสำหรับดีลของราสมุสฮอยลุนนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวว่ากับแมนยูนั้นเขาจะไม่ได้เป็นแบบตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีมอย่างแน่นอนหลังจากนี้ค่ะ